บาลันเล่นเชือกแล้ว ดูบาลันซนกับควานใหม่นะครับ
<laughs>
บาลันกำลังอะไรนะ
เต้นรู้
วัดพลังกับควานใหม่อยู่
<laughs> น้องโดยน้องจ๊อบใช่ไหม
พี่คิดว่าพี่แน่ใช่ไหม
เออ วันแรกหรือเปล่าคะวันแรกที่มามันก่ออ๋อโอ้ย
พี่คิดว่าพี่แน่นักใช่ไหมครับ
หล่อเหลืองอีกแล้วลูก
เจอผมหน่อย
เหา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 อุ้ยทำไมบาลันหัวปู้โตโยแตน สวัสดีค่ะ จอดรถข้างล่างแล้วพาเด็กๆเดินขึ้นมาชมได้นะคะ ค่ะค่ะ บาลันสนุกพร้อมกับควานคนใหม่ใช่ค่ะตารับกระต่ายพี่ก็แมงอะไรเข้าตรงนี้
เอาละ อันนี้การบังคับ คุณแม่ใบตองเดิน
เออ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะโอ้ย
ค่ะ บาลันลูกพุ่งเข้าเต้าอย่างเดียวด้วยเนี่ย
บาลัน บาลันจะ
แม่ ใครมาขี่แม่เนี่ย
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำเร็ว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 
แม่ครับใครมาขี่แม่ครับ
อาบน้ำตัวไหนไปดูตาหันบอก โอ้โอ้พอหมาน้อยเนาะ นึกว่าจะปาบุญมีออกมา วันนี้บุญมีบ่ได้ออกมาเนอะ
ช่วงนี้มัน จังน้อยก็ดีฝึก
อ๋อยแก
จังน้อยก็มา คนก็หมนัก
คนไม่น้อยเนาะจอ
อาบน้ำเลยกัน สะดุ้ง
ไอ้ยัน ดึง ไปเดี๋ยวจะอาบน้ำเด็กๆกัน
ควานเขาถามว่าควานเก่าไปไหนก็อยู่นี่ครับพี่วี
พี่วียังอยู่ค่ะพี่วีเป็นพระพี่เลี้ยงให้อยู่ให้น้องจ๊อบอยู่นะคะวันนี้
แต่ จ๊อบเป็นควานใหม่ครับมาฝึกงาน
มาฝึกงานเขาถามว่าถ้าน้องจ๊อบฝึกงานตรงนี้เสร็จน้องจ๊อบจะไปอยู่ไหนต่อ
น่าจะอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
อยู่ตรงนี้แหละเนาะ
อยู่ตัวเล็กเนี่ย
อยู่กับบารัน โอ้กว่าหน้า กว่าหน้ากว่าหน้าโอ้เดินถอยหลังเป็นอันนี้เลยอะ moonwalk moonwalk
ทำไมไล่ผม
อากาศยังเย็นอยู่ตอนเช้านี้บาลันก็เลยไม่ค่อยสู้น้ำเท่าไหร่
บาลันงอนไปนู่นละ
น้อยเอ๋ย ไอบีหอน้อย มาลูลูลู
เดี๋ยวเร็วๆ เดี๋ยวแม่ลูกกินวะนะมาเฮ้ย
เอ้ยกล้วยไข่เอ้ยมันกินนะกล้วยอะ
เอาละ ไหนกล้วยอยู่ไหนกล้วยอยู่ไหน
ปล่อยนะกระจายเดี๋ยวมันอยู่
อ๋
นี่ไม่กลัวแล้ว
ลีลานักโท อาบด้วยเอากล้วยล่อ บาลันบุญวอล์ก ใส่เกียร์ถอยยังไวแม่เมื่อเช้าเจอน้ำเย็นมันยังไม่ตื่นค่ะ
ต่อเฮ้ยลงมา ต่อเฮ้ย
ไม่ต้อง
แม่ก็ยังอาบน้ำยังไม่เสร็จเลย
แม่อาบได้แค่ข้างหน้าอยู่ ล้างเพิ่งล้างหน้า
เออ เปียกทั้งคนเปียกทั้งช้างนะคะ ถ้าอาบน้ำแต่ละที ไปละบาลานหนีไปจำเมาะ โอ้ระวัง <laughs> ระวังนะระวังควานอาบน้ำเพียนะ
มาทุกอันจ้างทุกคน
เอออาบน้ำเพียนะ พี่วีก็ล้างกะละมังให้เด็กๆนะคะ
ไปไหนนะตองแค่
ไม่ต้องมาไม่ต้องมานี่
มาสู้น้ำตึงแม่ตึงลูกเลย
ตองมาเร็วตอง
ตูดยังไม่เปียกเลยแม่
มาเฮ้ยเร็ว ตองมา
ลีลาแหม เปียเปียกำเดินกำอ่ะ
รู้เลยบาลันเหมือนใคร
เปียกำเดินกำเนาะ
รู้เลยว่าบาลันเหมือนใครนะสำเนาถูกต้องเลย บาลันแค่ถอยไปตั้งหลักใช่ไหมคะ โอ้ใส่ยังใส่ยัง มันพับ
นี่สู้แล้วสู้น้ำแล้ว
สู้
เอาสิมาเลย
สู้น้ำแล้วสู้ควันได้ไหม
ฉีดมาเลย
นี่ยังเหรอ แล้วมาทำไมยกหัวหอมกินน้ำกัน ไม่กิน
เอาแม่กันซีน แม่ไม่ต้องมาแม่ ไม่มีของกิน
ไม่ยอมอ่ะไม่ยอม
สู้กะ
เออไม่ยอมคือควานอาบตั้งหลังนะ
ดูน้ำแบบนี้
เอาละ โอ้กะละมังไปไหน ยำกะละมังเนอะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงศาลเจ้า
เดี๋ยวก่อนแม่ยังไม่มีอะไรกินเลยอาบน้ำก่อนนะคะเอาดู
ใช่ไหมยัง
นี่ มาแล้วกล้วย อ๋อกล้วยผม กล้วยมาแล้ว วันนี้หนาวค่ะเชียงใหม่เช้านี้ก็20องศาใช่ค่ะวันนี้ลำปางก็มีหมอกลงแล้วนะคะแม่ๆอากาศดีมากเลย อาบเสร็จหรือยังด้านหลังถูเสร็จหรือยังนี่พี่ พ่อวีเข้าไปถูหลังให้ละ <laughs> ออกข้อศอกเหรอ โอ้ยล้างหน้าล้างตาหน่อย
นั่นไงใครมานั่นน่ะ
มาหรือยัง มาช้า เขาบอกว่าให้เต้นไก่ย่าง แมบลงแมบลงแมบลง
ควานเก่าไปไหนคะควานเก่าไปไหนนี่หมายถึง
นี่ไงพี่วีอยู่ตรงนี้ค่ะ
พี่วีเหรอ
พี่วีกับพี่ผักแครใช่ไหมแต่พี่ผักแครน่าจะไปดูแลน้องแสนหวานด้วย
กีเสื้อปอปออ๋อตัวนี้ใช่ไหมแม่ เดี๋ยวจะใส่เป็นงานสุดท้ายแล้วจะรื้อละ
เพราะว่ามัน เริ่ม
ใช่ใช่มันเป็นผ้าที่มันไม่ดีผ้าสักหลาดเราเลือกผ้าผิดแต่เราก็ซื้อผ้าใหม่มาแล้วนะสีนี้แหละ แต่ว่าต้องร้อยอันนี้ใหม่เนี่ยแหละที่คิดเยอะ
แมปหน่อยแมปหน่อยคนเจง
สวัสดีนะคะ น้องช้างแสดงกี่โมงคะน้องช้างของเราแสดงอยู่2รอบนะคะรอบเช้าจะเริ่มที่ช้างอาบน้ำนะคะบ่าย 10:45 นะคะแล้วก็การแสดงในห้องเรียนของช้าง 11 โมงนะคะส่วนรอบบ่ายจะแสดงช้างอาบน้ำบ่ายโมง 15 นาทีนะคะแล้วก็เข้าแสดงในห้องเรียนของช้างบ่ายโมงครึ่งนะคะวันละ2รอบแต่ถ้าบางสัปดาห์ค่ะถ้ามีวันหยุดนะคะตะเลิกติดกันอะไรอย่างเงี้ยสอบถามมาก่อนได้เผื่อว่าเรามีเพิ่มรอบการแสดงเนาะ แต่อาทิตย์นี้ยังไม่มีนะคะยังไม่เห็นยังไม่มีนะคะ เอฟเสื้อคลุมได้ไหมคะว้ายแม่นะคะ วันนี้มีไลฟ์น้องมีนาไหมคะ
มีไลฟ์แห้งบอก
นี่เขาบอกแล้วมีค่ะตอนบ่าย 2เป็นไลฟ์แห้งค่ะนะคะ
ไลฟ์แห้งนะคะวัน
ตอนนี้
นี้คือควันอยู่ไม่ครบก็เลยต้อง
ใช่
หยุดก่อน
ตอนนี้เป็นไลฟ์เปียกนะคะแม่เห็นได้เลยว่าเปียกจริงนะคะดูผมน้องนะคะ
เออ
<laughs> ตอนนี้เป็นไลฟ์เปียกนะคะเดี๋ยวบ่ายเป็นไลฟ์แห้งนะคะ
ไม่ได้เปียกแค่ช้างนะ
เปียกเราด้วยนะคะ
เปียกว่า
ปอปอ ปอปอห้ามชวนดูปาคุงนะขับรถอยู่อ๋อแม่โอเคเดี๋ยวเสียสมาธิใช่ไหม
ตาเหลือกคือตาเหลือก
แม่ขับรถดีๆนะคะใครที่กำลังเดินทางมาตอนนี้นะคะขับรถดีๆแม่เดินทางปลอดภัยเดี๋ยวเราจะได้มากอดกันแล้วเย้นะคะ
เพิ่งมาน้องชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อบทปานค่ะอ๋อไม่ใช่อ๋อ่ช้างเหรอโทษโทษโทษ
ไม่ใช ช้าง
น้องช้างตัวเล็กนะคะ ชื่อน้องบารันนะคะ เป็นช้างเพศผู้ค่ะ ส่วนคุณแม่นะคะ ชื่อคุณแม่ใบตอง ส่วนคุณพ่อเป็นช้างงาชื่อพลายพะเมนะคะเป็นช้างงาเดี่ยว
เมื่อเช้าไปเจอพ่อเขามา
ใครอยากเห็นพ่อน้องบารันก็ย้อนไปดูช่วงเช้าก่อนหน้านี้
ตกนิดนึงนะกระต่าย
สักนิดนึงนะคะ
มีคนถามว่าคนหมึกไปไหนไปปังบุญแล้ว
ไปช่วย
ไปช่วยปังบุญว่าปังบุญคนน้อยมากแม่
ใช่เขามีพี่ควานเกษียณด้วยค่ะ
นะคะ ใช่มีพี่ควานเกษียณหลายท่านแล้วก็เลยต้องแบ่งตอนนี้ก็เลยน้องหวานหวานก็เลยเหลือพี่ผักแครดูแลนะเป็นหลักนะคะแล้วก็มีควานท่านอื่นช่วยๆกัน
ใช่ ตอนนี้ก็ได้น้องจ๊อบมาช่วยดูแลทางคอกช้างน้อย
จ๊อบเธออาบน้ำช้างหรืออาบน้ำตัวเองตอนนี้ฉันงงมากเธอเปียกเหลือเกิน <laughs> หัวเปียกผมเปียกหมดเลยนะคะไม่รู้ใครอาบน้ำใครงงมากนะคะ
หัวเปียกหมดเลยอ่ะ อ๋อเช้านี้ยังไม่ได้อาบ
โอเค
โอเคเริ่มเลย
น้ำ
เอาสบู่ไหมเดี๋ยวป้าไปหยิบให้ลูก <laughs> สบู่แชมพูสักหน่อยนะคะ
โอ้นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วโอ้
ตะโกนมาสายเมื่อคืนดูไลฟ์คุณพัชใช่ไหมนะคะเมื่อคืนจะวุ่นวายกับชีวิตนิดนึงแม่นะคะเช้านี้ก็เตรียม
โอ้น่าจัง
เช้านี้เตรียมข้าวเตรียมของอู้ดูเท้าสิ
นี่
นอนให้อาบน้ำขัดผิวนะ
งากี้งากี้
งานกิงงี้ก็คืองานนิดนึงงา
นั่นอันน้อยนิด
น้องเพิ่งออกงานน้องเพิ่งออกมานะคะ
เออสบายจะตายเนี่ย
นิดนึง
เออเห็นก็นอนอาบสบายจะตาย
พี่วีดูแลน้องดีมากค่ะนะคะโตจะเท่าคุณแม่แล้วลูกชาย
ลุงนี้นอนตั้งนานละ
อยากให้มีคลิปน้องมีนาหลุดในเพจทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันงงว่า
ทุกคนงงพี่เจ้าปีไปได้เป็นคนโพสนะ กระต่ายก็บอกมันตั้งเวลาไว้นะหรือว่าเราตั้งวันเวลาผิดอะไรเงี้ย
ไม่ได้ตั้งอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
หาไปหามาบอกว่ามาจากอินสตาแกรมใช่ไหม
มาจากอินสตาแกรมโพสต์จากอินสตาแกรมและอินสตาแกรมใครเข้า
ฉันงงมาก ใครอ่ะใครเข้าอินสตาแกรมนะคะ เท้าน่ารักจังเลยนะคะนี่เป็นเท้าเด็กนะแม่จะเห็นได้ว่าดอกยางจะไม่ค่อยมีนะคะพื้นฝ่าเท้าจะค่อนข้างเรียบนะคะแต่ถ้าเป็นช้างที่เขาโตแล้วยิ่งอายุเยอะค่ะดอกยางที่เท้าก็จะยิ่งเห็นลวดลายชัดมากขึ้น
กระเป๋าโดเรมอนหมดแล้วมั้ง หมดแล้ว
เอ็นดูเท้าน้อยๆแม่เท้าเป็นสีส้มเหลืองนะคะทุกคนงงมาก
สีเหมือนรองเท้านะแม่ที่คือเจ้าใจอ่ะ
เออ
ใช่สีเหมือนรองเท้าตุ๊เจ้าจริงนะคะ
อ๋อ ตัวเจ้าแปลว่า
พระสงฆ์นะคะพระสงฆ์
พระสงฆ์นะ
ติดฟันใหม่ละ
อยากฟัดเด็กจังเลยค่ะแต่คาดว่าเด็กจะฟัดกลับมันเคี้ยวมากเนาะแม่เนาะเข้าไปไม่ได้นะคะ
ไปละไปละ ติดเจ้าละ ติดน้องเจ้าละไปนู่นละ
แล้วดู
ไม่เขาติดกระเป๋าโดเรมอนหรือเปล่าแต่กระเป๋าโดเรมอนตอนนี้คือไม่มีอะไรอยู่ในนั้นแล้ว
ไม่หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
กำลังจะไปเติมเสบียงอยู่
แม่ทำไมอาบน้ำแค่ครึ่งหน้าตรงตูดแม่ไม่อาบเลยนะคะ
ไม่เปลี่ยน แม่เดินหนี
แม่เดินหนีแม่ไม่ให้ฉีดน้ำเยอะนะคะ
สองเพศก่อน
ใบตองเขาเรียกแล้วใบตอง
ไปตองมานี่เร็วตูดยังไม่เปียกเลยแม่มาฉีดตูดก่อน
ตูดยังไม่ได้ล้าง
ตูดยังแห้งอยู่เลยไปล้างตูดก่อนค่ะ
พ่อวีบอกตูดเนี่ยมาได้ล้าง
ก้นยังไม่ได้ล้างเตี้ยมานี่ ขอสอบถามค่ะทำไมตอนแม่ช้างคลอดลูกต้องเปลี่ยนควานต้องเปลี่ยนทุกเชือกไหมคะแล้วอนาคตจะได้กลับมาดูแลต่อไหมจริงๆอะค่ะการเปลี่ยนพี่ควานก็จะดูแลความเหมาะสมเพราะว่าบางทีอะค่ะหลังจากที่ช้างเขาคลอดเนี่ยนิสัยเขาเปลี่ยนแม่ทีนี้พอนิสัยเปลี่ยนเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนพี่ควานแล้วก็ดูแลความเหมาะสมว่าบางทีอย่างพี่นมอะค่ะแกมีความสามารถมากพอที่จะดูแลช้างงาได้ก็เลยย้ายแกไปดูแลช้างงา
จะเอารองเท้า
ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนทุกครั้งทุกเชือกนะคะแล้วแต่ช้างแล้วแต่นิสัยช้างแล้วก็แล้วแต่ความพร้อมของควานด้วยคือณวันนี้ต้องเรียนตามตรงเลยว่าควานของเราอะค่ะค่อนข้างจะขาดเนาะควานมีน้อยทีนี้เนี่ยก็เลยจะต้องสลับสับเปลี่ยนกันไปอยู่ตามจุดต่างๆเพื่อให้มีควานที่พอดีนะคะกับน้องช้างเนาะเพราะว่าช้างหนึ่งเชือกจริงๆอะค่ะจะต้องมีควานดูแล2คนแต่ทีนี้ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่า ช้างหนึ่งเชือก ควานหนึ่งคน ควานคอนะคะที่เหลือเป็นหลักแต่ว่าควานตีนน่ะจะต้องดูแลช้างหลายเชือกหน่อยนะคะ
มันเขี้ยว
คนบรรยายได้สนุกมากค่ะขอบคุณมากค่ะ วันหวานเดินม่วนมาก <laughs> วันหวานก็คืออยู่ใกล้บ้านใบตองก็เลยได้แม่ใบตองไปแล้วก็คือฉันเดินไม่หยุดนะคะ
ได้ติดเชื้อ ติดเชื้อ
เดินไม่หยุด แม่จะสังเกตได้ว่าบารันเนี่ยจะหุ่นดีมากนะคะเทียบง่ายๆกับรุ่นเดียวกันก็คือน้องมีนานะคะ <laughs> ใบตองบารันก็คือหุ่นดีไปเลยนะเพราะว่าแม่เป็นเทรนเนอร์นะคะสะกิดให้ลูกเดินทั้งวันนะคะ คนเหนือบอกว่าเดินวันค่ำนะคะเดินวันค่ำก็คือเดินทั้งวันเตลวันค่ำนะคะ
เตลวันค่ำ
เดินทั้งวันไปเลยนะคะ
ทำไม ดูเหมือนตัวใหญ่ทำไมดูเหมือนโหลดเลยอะ
ใช่ไหม
พอมายืนอยู่ข้างนอกเหมือนโหลด
<laughs> พุงเขาใหญ่นะเธอนะคะ ตอนนี้ช้างสามเชือกควานสองคนจริงแม่แล้วก็ โอ จำได้ว่าคุยกับพี่ปาร์คล่าสุดก่อนที่จะย้ายไปดูวนาลีพี่ปาร์คบอกว่าพี่ปาร์คดูแลประมาณ 4-5 เชือกนะคะพี่เซฟก็เหมือนกันนะคะสำหรับพี่ๆที่เป็นควานตีนตอนนี้พี่ปาร์คก็เลื่อนตำแหน่งเป็นควานคอแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนอย่างนี้แหละค่ะไม่ใช่แค่ช้างที่คลอดลูกเนาะ
โอ้โอ้เนี่ยนะ โอ้ โอ้ทำอะไรอ่ะ
อย่างพี่ปาร์คเองก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นควานตีนให้กับนิ้งหน่องนะคะพลายนิ้งหน่องนะปัจจุบันพอพี่เตี่ยมเกษียณพี่ปาร์คก็ต้องย้ายจากพลายนิ้งหน่องมาดูแลวนาลีนะคะเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นควานคอแล้วนะคะ
อ๋อคัน
ออกกำลังทั้งแม่ทั้งลูกหุ่นดีไปเลยค่ะ
อืมคันตูดคันตูด
พี่เพิ่งอาบน้ำใหม่แล้วพี่เอาตูดไปคลุก <laughs> คันตูดเนาะมันเปียกแล้วมันคันนะคะ
คันตูดเมื่อกี้
แอดปอปอบรรยายได้อรรถรสมากค่ะสนุกมากค่ะเมามอยแม่นะคะ ได้ดูกันแบบไม่เบื่อหัวเราะบ้างอะไรบ้างมีน้องคนนึงเพิ่งเข้ามาบอกว่าหนูเพิ่งเข้ามาดูช้างจากเรื่องดราม่าค่ะแล้วก็อยากรู้จักพี่จากผ่านจากไลฟ์หนึ่งที่มีคนแชร์หนูก็เลยไปหาว่า search คำว่าโปรดปรานกับช้างคือใครอะไรเงี้ยหนูเข้าไปดูไลฟ์พี่ตลกมากเลยค่ะแล้วก็มีพี่ผู้หญิงอีกคนนึงที่หน้าหมวยๆ <laughs> น่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวฉันจะโพสต์รูปแอดกระตุยในอิริยาบถต่างๆระหว่างไลฟ์ฉันถ่ายเก็บไว้เยอะมากนะคะ
ใคร
ทุกคนจะได้เห็นความทุ่มเทของแอดกระตุยในการไลฟ์แต่ละครั้งนะคะ
สูสีสูสี
มันคันมันหยัง
วันนี้ชุด
พี่ปอปอเสื้อสวยมากขอบคุณค่ะ
ปัดแอดนะ
เอ๊ะเอ๊ะต้องไปใส่เพลงนี้นะโอ้เอ๊ะทะเท
เห็นเสื้อปอปอแล้ว ฮือฮือฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าเจอเจ๊เจอเจ๊
ฮ่า เห็นเสื้อปอปอแล้วคิดถึงเวทีลำวง
พี่ละโม
ช่วงนี้เริ่มมาแล้วนะเวทีลำวงนะคะ ชอบเสื้อปอปอเสื้อนี้เขาเรียกว่าเสื้อเผ่าดาราอั้งนะคะปอปอเป็นคนที่ชอบเสื้อชนเผ่ามาก